ครับทางบริษัทยูโรป้าฮาร์ดแวร์กรุ๊ปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำ การใช้งานเบื้องต้นกับการดูแลรักษานะครับ โอเค เครื่องฉีดน้ำ TOSAKI นะครับ รุ่น PWT 250-7.5 นะครับ ทีนี้เวลาลูกค้าได้เครื่องไปนะครับ คุณลูกค้าเวลา พอเครื่องไปถึงปุ๊บเนี่ย เรามักจะเจอปัญหาพบว่า คุณลูกค้าจะไม่เอา จุกตรงนี้ออกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยที่เครื่องเนี่ยเวลาเราซื้อไป มันจะมีจุกตัวนี้อยู่ในกล่องนะครับ จุกตัวนี้มีหน้าที่ระบายอากาศได้เวลา ใช้งานแล้วหัวปั๊มมันร้อนๆนะครับ มันจะสามารถระบายไอน้ำมันออกได้ นะครับ คือกรณีเวลาเราใช้ไปงานไปเรื่อยๆเนี่ยหัวปั๊มมันร้อน ตัวนี้มันจะมีน้ำมันเครื่องอยู่ เราใส่น้ำมันเครื่องเบอร์40นะครับอันนี้เราจะมีใส่ให้ไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดถ่ายน้ำมันเครื่อง ออกนะครับ เวลาเราได้ไปเดี๋ยวนะครับอย่าลืม เปลี่ยนจุกนี้ก่อนนะครับเปลี่ยนตรงสีแดงนี้ นะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่เปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นนะครับเวลาน้ำมันมาร้อนมันจะขยายตัว แล้วมันระบายอากาศออกไม่ได้ มันจะเบ่ง น้ำมันมันขยายตัวมันก็จะเบ่งทำให้หัวปั๊มร้าว หัวปั๊มแตกหรืออุปกรณ์ภายในหัวปั๊มเกิดความเสียหายหรือจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซีลอะไรที่มันอยู่ตรงรอบหัวปั๊มเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายหมดเลย นะครับอันนี้เป็นข้อพึงระวังนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้เครื่องให้ทนเนี่ย เราต้องเปลี่ยนจุกนะครับอันนี้จุดที่1นะครับจุดที่2เรามักเจอปัญหาว่าโอเคเวลามาใช้ไปเรื่อยๆแล้ว จะเกิดมีบางครั้งเนี่ยมีน้ำเข้าเครื่อง มีน้ำเนี่ยเข้ามาในห้องของ ห้องปั๊ม นะครับมันเกิดจากอะไร ต้องบอกก่อนว่าเครื่องฉีดน้ำรุ่นพวกนี้มันเหมือนเครื่องฉีดน้ำใหญ่แรงดันมันสูงมากนะครับ เวลาคุณลูกค้าไม่ใช้งาน นะครับ แล้ว มักจะไม่ยอมเดินมาปิดสวิตช์ที่เครื่อง คือปล่อยเครื่องมาทำงานอยู่อย่างนั้นนะครับ ปล่อยทำงานอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ปิดสวิตช์นะครับผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเราจะไม่ใช้เครื่องคิดว่าจะไม่ใช้เครื่องเกินสัก20วินาทีหรือ30วินาทีเนี่ยอย่าเกินนี้นะครับ ให้เดินมาปิดสวิตช์ตัวนี้ นะครับถ้าเราจะใช้งานอีกครั้งหนึ่งค่อยมาเปิดเครื่องใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วปัญหาของคุณจะน้อยลง นะครับ อย่าเพิ่งโทษ ว่า มีปัญหาเครื่องมีปัญหานะครับ อย่างแรกเลยเราต้องใช้ เข้าใจวิธีการใช้งานการดูแลรักษาที่ถูกต้องก่อนนะครับ มีคำถามถัดมาก็คือน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทีเมื่อไหร่ นะครับ ก็ประมาณ 80 ชั่วโมงถึง 100 ชั่วโมงการทำงาน ก็เปลี่ยนคือถ่ายทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เติมใหม่ เวลาเติมเราเติมแค่ประมาณ 70% 60-70% นะครับ ไม่ต้องเติมเต็ม100นะครับ สังเกต หรือวิธีสังเกตง่ายๆตรงเกจตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องอยู่ ให้เติมให้น้ำมันมันอยู่ ในร่องตรงนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ ก็ฝากคุณลูกค้านะครับ ผู้ใช้งานถ้าเราใช้งานถูกต้องเครื่องก็จะไม่มีปัญหา นะครับ หลักการตัวนี้เนี่ยนำไปใช้กับเครื่อง ฉีดน้ำที่มี น้ำมันเครื่องอยู่ที่หัวปั๊มทุกรุ่นได้นะครับ และเครื่องที่ไม่ auto stop ซึ่ง ปกติแล้วเครื่องฉีดน้ำที่แรงดันสูงๆ หรือเครื่องเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะไม่มีระบบ auto stop อยู่แล้ว มันจะเป็นระบบบายพาสคือปล่อยไกปืนเครื่องไม่ดับนะครับ ปล่อยไกปืนเครื่องไม่ดับ เครื่องยังทำงานอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ใช้เกิน 30 วิเดินไปปิดนิดนึง นะครับ แล้วคุณจะใช้งานได้ทนขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ